หนึ่งในคุกที่ได้ชื่อว่าโหดเหี้ยมที่สุดในโลก จากโรงเรียนกลายเป็นที่ทารุณกรรม คุกตวลสเลงใจกลางกรุงพนมเปญ ในช่วงที่เขมรแดงปกครองกัมพูชานำโดยพลพต วันที่เวียดนามบุกเข้ามาเนี่ยก็เจอร่าง 14 ร่างที่ยังอยู่ที่โรงเรียนนี้ เขาก็เลยฝังไว้ที่นี่เลย และในคุกก็มีกฎที่ไม่ make sense อยู่หลายข้อ เช่นถ้าถูกทารุณอยู่ห้ามส่งเสียงหรือร้องไห้ อ่านกฎเขาแล้วแบบมึงเป็นไรอะทางเข้าขึ้นตึกก็จะมีป้ายห้ามหัวเราะ ชั้นแรกจะเป็นที่ขังเดี่ยว ภาพที่อยู่บนผนังก็คือร่างที่พบบนเตียงเหล่านี้ เหยื่อเกือบทั้งหมดจะเป็นเหล่าปัญญาชน เช่นหมอข้าราชการคนมีการศึกษาต่างๆ เหยื่อก็จะโดนล่ามโซ่ติดอยู่กับเตียงแล้วก็โดนทารุณต่างๆนานา เหตุที่ทารุณเนี่ยก็คือต้องการให้เหยื่อรับสารภาพ ซึ่งมันไม่มีอะไรให้สารภาพไงมึงเข้าใจไหมขึ้นไปที่ชั้น2เนี่ยก็จะเป็นห้องขังรวม ความโหดร้ายของเขมรแดงในยุคนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเด็กเล็กคือโดนหมด โซนที่เคยเป็นสนามเด็กเล่นในโรงเรียนก็กลายเป็นลานทรมาน ยุคนั้นคุกตวลสเลงจะถูกเรียกว่า S21 เขมรแดงจะขนประชาชนขึ้นรถบรรทุกผูกผ้าปิดตาแล้วก็มาส่งที่นี่ วิธีทารุณคือป่าเถื่อนสุดๆ ต้องการประหยัดกระสุนก็เลยใช้อะไรก็ได้ที่อยู่ข้างตัวมาทารุณเหยื่อ นอกจากทารุณให้เจ็บปวดแล้วเนี่ยยังมีบังคับให้กินขี้กินเยี่ยวตัวเองด้วย พูดง่ายๆต้องการทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ ส่วนรั้วที่อยู่รอบอาคารก็เพื่อป้องกันไม่ให้เหยื่อกระโดดลงไปจบชีวิตตัวเอง บางชั้นจะเจาะกำแพงอย่างหยาบๆของแต่ละห้องเรียนให้เชื่อมถึงกัน แล้วก็ก่ออิฐเป็นคอกเพื่อเอาไว้ขังเหยื่อ แล้วคือไม่ได้ขังธรรมดาไงแต่ล่ามโซ่ไว้ด้วย ที่เนี่ยถูกทำให้เป็นคุกอยู่ 4 ปี พอเขมรแดงแพ้สงครามก็เปลี่ยนมาเป็น museum โดยที่ยังคงสภาพเดิมเอาไว้ให้ได้มากที่สุด เพื่อให้คนรุ่นหลังอย่างเราๆเนี่ยศึกษาแล้วก็ยับยั้งไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก แต่ห้องที่แอบหลอนนิดๆก็คงจะเป็นที่ชั้นนี้ ชั้นเนี้ยจะเป็นห้องไม้เล็กๆ แคบๆ ไว้ขังเหยื่อ ความแคบแบบเนี้ยนอกจากจะอยู่ไม่ได้แล้วมันยังหลอนประสาทอะตลอด 4 ปีคุกตวลสเลงแห่งนี้ได้สังหารคนไปเกือบ 20,000 คน ทุกเพศทุกวัยคือไม่ได้รับการยกเว้นรวมไปถึงชาวต่างชาติด้วย จากผู้เสียชีวิตเกือบ 20,000 คนมีแค่ 12 คนเท่านั้นที่รอดชีวิต และในวันที่เราไปเนี่ยก็ได้เจอผู้รอดชีวิตหนึ่งในนั้นด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูทุ่งสังหารของเขมรแดง ที่ที่เขมรแดงใช้สังหารคนมากถึงวันละ 300 คน ถ้าอยากดูเรื่องเพิ่มเติมก็ไปดูเรื่อง First They Kill My Father ได้ใน Netflix เป็นหนึ่งในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เชี่ยที่สุดในประวัติศาสตร์